มาอีกเรื่องนึงดีกว่าค่ะคุณผู้ชมค่ะขออนุญาตไปเรื่องราวข่าวในวงการบันเทิงบ้างตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะคุณผู้ชมค่ะประเด็นเพื่อนรักเพื่อนเนี่ยนะก็ต้องบอกเลยหลายๆคนเนี่ยให้ความสนใจอย่างมากสืบเนื่องมาจากก่อนหน้านี้เมื่อสองปีที่แล้วย้ำนะสองปีที่แล้ว
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อืม นานเหมือนนานแล้วนะโอ้นานแล้วนะ
นานนะ มีกระแสข่าวออกมาว่าเพื่อนรักวงแตก
ค่ะ
กลุ่มก๊วนเนี่ยทะเลาะกันรวมไปถึงค่ะคุณผู้ชมขาเพื่อนเลิกคบเพื่อนแล้วหลายหลายคนก็ไปตามหาว่าเป็นเพื่อนกลุ่มไหนเป็นใครหรือว่าเป็นคนที่สนิทสนมกันมากน้อยแค่ไหนแล้วเลิกคบกันจริงหรือไม่ในที่สุดค่ะคุณผู้ชมอย่างเพื่อนสาวนะคุณหนิงปณิตาเนี่ยก็ออกมาเปิดใจในรายการรายการหนึ่งคนก็พยายามโยงไปว่าเอ้ยหรือจะมีมูลนะหรือจะเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับข่าวเมื่อสองปีที่แล้วหรือเปล่านะคะคุณหนิงเนี่ยก็ออกมาเปิดใจแหละบอกว่าเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นเนี่ยนะก็คือก็เป็นการแบบเหมือนอยากจะจบอะเหมือนเรื่องราวก็อยากจะจบอะ
อืม อืม อือฮึ ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ อือหือ อืม ค่ะ
คือปัญหาอย่ายอมรับว่ามันเกิดขึ้นจริงๆแต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะก็ไม่ได้โทษใครอะก็เอาเป็นว่าเหมือนเหมือนต่างคนก็ต่างมีชีวิตหรือต่างคนก็มีไลฟ์สไตล์ที่แตกต่างกันไปแต่มันไม่จบแค่นั้นค่ะคุณผู้ชมขาทางด้านฝั่งอดีต
อือหือ อืม ค่ะ ค่ะ อืม
เพื่อนอย่างคุณเป้ยปานวาดอันนี้สามีนะไม่ใช่เพื่อนนะอันนี้เป็นสามีคุณเป้ยปานวาดเนี่ยเขาก็ออกมาโพสต์ข้อความในสื่อโซเชียลของตัวเองมีภาพลักษณะคล้ายจอดำ
อืม อือหือ ค่ะ อืม อ
คล้ายคนืร้องไห
ม
้
ค่ะ
และมีภาพลักษณะคล้ายกับกลุ่มคนนะแล้วก็ถูกธนูเนี่ยทิ่มอยู่ข้างหลังคนก็พยายามโยงกันไปว่าเป็นเรื่องเดียวกันหรือเปล่าทางด้านคุณหนิงปณิตาค่ะก็มีการโพสต์ภาพผ่านอินสตาแกรมอินสตาแกรมของตัวเองเป็นจอดำ
อ๋อ ค่ะ ค่ะอืม
แล้วก็พร้อมกับข้อความค่ะเพื่อระบายความในใจ
อือหือ
เจ็บทุกครั้งที่ได้อ่านความคิดเห็นของหลายๆคนที่ด่าหนิง
อือหือ
ทั้งที่พวกเขาเนี่ยไม่รู้จักตัวเราเลยเพียงแต่อ่านแล้วก็ไม่รู้ความจริงข้อความเนี่ยคุณหนิงก็มีการโพสต์ข้อความไป
ค่ะ ค่ะ อืม
เพื่อนในวงการบันเทิงนะคะเพื่อนเขาเยอะไงเพื่อนคุณหนิงเยอะ
อือหือ ค่ะ ค่ะ
เขาก็มีการโพสต์ข้อความให้กำลังใจคุณหนิงปณิตานะคะบอกว่าเพื่อนจะอยู่เคียงข้างเพื่อนนะไม่ว่าเรื่องราวจะเกิดขึ้นอย่างไรก็แล้วแต่
อืม อือหือ ค่ะ อืม ค่ะ คือเอาจริงๆ
นะ
คือด้วยด้วยลุคของพี่หนิงปณิตาเนี่ยอาจจะด้วยบทบาทที่พี่เขาเคยเล่นเนี่ย
ค่ะ
คือดูร้าย ดูแรง
ใช่
หลายๆ คนที่ไปวิพากษ์วิจารณ์พี่หนิงเนี่ยอาจจะติดภาพความแบบนางร้ายไง
อ๋อ
ก็วิจารณ์กันไปพิมพ์สนุกอะไรกันไปอะนะคะ
ค่ะ ใช
แต่คือ่จริงๆแล้วเรื่องจริงหรือกลุ่มเขาเนี่ยเราเราคนนอกเนาะพูดพูดว่าแล้วนะคะ
อืม ใช่
เราก็ไม่รู้หรอกว่าใครอะไรอย่างไรหรือเขามีปัญหาอะไรกัน
ค่ะ แต่คนในอย่างคุณสามีค่ะคุณผู้ชมค่ะก็มีการโพสต์ข้อความด้วยนะเขามีการโพสต์ข้อความอย่างคุณจินจรินเนี่ยเขาโพสต์ข้อความเลยค่ะบอกว่าอยากจะขอเขียนอะไรสักหน่อยนะ
อืม ค่ะ อือหือ ค่ะ ค่ะ
ครอบครัวเราตอนนี้เนี่ยมีความสุขมากๆมีแต่คนรอบข้างที่ดี
อืม
อันนี้เห็นด้วย
อ่าค่ะ
คือเขาเพื่อนเยอะนะที่รักเราและโคตรดีใจเลยที่คนรอบข้างทั้งหมดเป็นคนจริงใจ
ค่ะแล้ว อืมอือฮึ
ไม่มาปั้นหน้าใส่กัน
ค่ะ
มีแค่นี้ก็พอแล้วเออในชีวิตจริงของคนเนี่ยก็ต้องการเพื่อนแค่นี้แหละเพื่อนอาจจะไม่ต้องเยอะแต่ขอให้เป็นเพื่อนที่จริงใจไม่ต้องปั้นหน้าใส่กัน
อือฮึ เนาะ ค่ะ ค่ะอือฮึ
คุณจีนโพสอค่ะคุณผู้ชมขาบอกว่าใครทำอะไรไว้มันรู้อยู่แก่ใจตัวเอง
อืม
แค่นี้แหละจบนะแฮชแท็กเพื่อนกูเยอะ
อืม อืม
แฮชแท็กญาติกูดีแฮชแท็กอย่ามาทำให้เมียกูเครียด
อ๋ออันนี้ก็แบบ
นี่หลายๆคนก็มีการนะโพสต์ข้อความให้กำลังใจเมียรักของคุณจินด้วยแล้วก็มีการส่งข้อความไปถึงคุณหนิงปณิตาด้วย
เออ คือ ค่ะก็สามีเนอะคือคนในสุดท้ายสุดท้ายแล้วคนที่รักและเข้าใจเราที่สุดก็คนในครอบครัวนะพี่เล็กซี่เนอะไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่สามีภรรยาลูกอะไรก็แล้วแต่ก็เป็นกำลังใจให้กันเอาเป็นว่าจริงๆแล้วเรื่องนี้เนี่ยมันมันนานมาแล้วเนอะก็คือต่างคนก็ต่างมีชีวิตที่ดีด้วยกันแหละในในในมุมของแต่ละคนก็เป็นเรื่องของเขาแล้วกันเราก็ติดตามกันห่างๆแต่ก็ถ้าเขาได้มาคบกันอีกเป็นเพื่อนที่ดีกันอีกเราก็ดีใจนะคะอืม
อืม ค่ะ ใช่ อืม ใช่ ค่ะ อืม ใช่ เราว่ามิตรภาพความเป็นเพื่อนเนี่ยเป็นสิ่งที่สวยงามนะแต่ถ้าวันเวลาผ่านไปแล้วหรือว่าความสัมพันธ์แบบเพื่อนมันจืดจางไป
ค่ะ ค่ะ
ก็เคารพในการตัดสินใจของเพื่อนทุกๆคน
อืม อืมค่ะ
ไม่ใช่แค่เฉพาะเพื่อนในกลุ่มของคุณหนิงคุณเป้ยคุณกาตาหรือว่าคุณเมนะ
อืม
ทุกๆคนที่มีเพื่อนเราเชื่อแน่ว่าเคยประสบปัญหาหรือเคยเกิดเรื่องราวแบบนี้ขึ้นและเชื่อแน่ว่าวันเวลาจะทำให้เราเนี่ยก้าวข้ามผ่าน
ค่ะ อืม ค่ะ
จุดนั้นๆไปได้
อืมนะอ่ะก็เป็นกำลังใจให้ทุกฝ่ายกันละกันนะคะ
อืม ค่ะ